เริ่มต้นสัปดาห์แรกของวัน พลังงานที่จักรวาลจะดึงดูดจัดสรรมาให้คุณคือเรื่องใด ห้าไม้เท้า ถ้ามองจากไพ่นี้จะรู้สึกว่ามีความวุ่นวาย มีความคิดที่เห็นต่างหรือแม้กระทั่งการแข่งขัน หรือสถานการณ์ที่ต้องใช้แรงประทะ ทั้งความคิดหรือการกระทำใดๆ วันนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่ทั้งหมดสามใบให้นะคะ แล้วจะมาให้คุณเห็นว่าสาเหตุใดทำไมจักรวาลถึงเปิดออกมาได้ไพ่ห้าไม้เท้า และแปดไม้เท้านี้เปรียบเสมือนกับพลังแห่งความรวดเร็ว การเคลื่อนไหวมาอย่างรวดเร็วฉับพลัน หรือแม้กระทั่งการติดต่อสื่อสารที่ได้รับข่าวดีพลังแห่งจังหวะที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว อาการของไพ่แปดไม้เท้าที่จักรวาลกำลังดึงดูดมาให้คุณ การดึงดูดนี้จะมาดึงดูดในเรื่องเกี่ยวกับความคิดข่าวดีอะไรบางอย่างที่มาปัจจุบันทันด่วนให้คุณได้เห็นหรือเปล่า สิบถ้วย ไพ่แห่งความสุขความรัก ไพ่แห่งครอบครัว ความพึงพอใจในชีวิต ความสมบูรณ์แบบทางด้านอารมณ์สภาวะจิตใจ และนี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่จักรวาลกำลังจะมาบอกคุณว่าสิ่งที่จักรวาลกำลังดึงดูดมาให้ในเช้าวันนี้ก็คือ คุณกำลังจะได้รับการเปลี่ยนผ่านจากความวุ่นวาย ไปสู่ความสมดุลและความสุขอย่างรวดเร็ว นี่อาจจะเป็นข้อความจากพลังงานของจักรวาลที่สะท้อนว่า แม้สิ่งรอบตัวของคุณจะดูสับสนวุ่นวาย หรือมีเรื่องท้าทายในตอนเช้ามาให้คุณกังวล แต่กระแสพลังงานนี้กำลังเป็นกระแสพลังงานของจักรวาลที่กำลังพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เพื่อมอบความสุขให้คุณได้คู่ควร